สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวกรศิริโลกคำ พร้อมด้วยนางสาวพอเพียงประเทศ และนางสาวจีราพัฒน์ศิริสากร
พวกเรานะคะมาจากกลุ่มปุ๋ยหมักธรรมชาติจากผักตบชวาค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็จะมาเก็บผักตบชวาเพื่อนำมาทำปุ๋ยหมักกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ทีมงานของเรานะคะ ก็ได้ทำการตัดผักตบชวาค่ะ ก็คือคุณเจรพัฒน์กับคุณกรศิรินั่นเองค่ะ สำหรับผักตบชวานะคะ เป็นพืชล้มลุกที่มีอายุหลายฤดูค่ะ เป็นวัชพืชน้ำชนิดหนึ่งค่ะ มีการขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว ก่อให้เกิดปัญหาในแหล่งน้ำได้ค่ะ เช่น ระบบนิเวศในแหล่งน้ำเสียหาย กีดขวางการสัญจรทางน้ำต่างๆค่ะ อีกทั้งนะคะยังดักเก็บเศษขยะค่ะ ซึ่งเป็นปัญหาหลักของแหล่งน้ำเน่าเน่าเสียนั่นเองค่ะ ไม่ใช่เหล้า
เราจะมาสาธิตการทำปุ๋ยหมักค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ อย่างแรกค่ะ ถัง เขียงมีด โมลาดสองลิตรค่ะ น้ำเปล่าสองลิตร แล้วก็ผักตบชวาค่ะ และส่วนประกอบสี่หลักของเรานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ
ตัวแรกนะคะ ก็คือพอดอหนึ่งสำหรับผลิตปุ๋ยหมัก
ตัวที่สองนะคะ ก็คือพอดอสองสำหรับผลิตน้ำหมักชีวภาพ
ตัวที่สามนะคะ คือเชื้อพอดอสามค่ะ สำหรับผลิตเชื้อจุลินทรีย์ ควบคุมเชื้อสาเหตุโรคราก และโคนเน่าของพืช
สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือพอดอสิบสอง เพิ่มไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และฮอร์โมน
เก็บความรู้ โมราดนะคะ หรือว่ากากน้ำตาล คือผลผลิตที่ได้จากอุตสาหกรรมการผลิตน้ำตาล มีลักษณะเป็นของเหลว มองเผินๆคล้ายกับซีอิ๊วดำ เพราะมีสีน้ำตาลดำ มีความหนืด เข้มข้นสูง และยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น การนำกากน้ำตาลมาหมักปุ๋ยน้ำ โดยการผลิตปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพนั้น เราจะใช้กากน้ำตาลมาเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์ นำมาหมักกับกากน้ำตาลให้สร้างจุลินทรีย์ที่ดีจำนวนมาก เพื่อให้จุลินทรีย์ไปย่อยธาตุต่างๆที่อยู่ในพืชนะคะ ทั้งธาตุอาหารหลักและรอง ทำให้พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะหั่นผักตบชวาเตรียมไว้ก่อนนะคะ เราจะหั่นในปริมาณหนึ่งนะคะ ให้พอดีกับพวกน้ำหมักของเรานะคะ อันนี้ก็จะให้เพื่อนๆทำไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการผสมน้ำยาแล้วนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าสองลิตรเข้าไปค่ะ ใส่ไปเลยค่ะคุณกรศิริ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่พอดอทั้งสี่ซองของเราลงไปเลยค่ะ เออคุณจิรพัฒน์กับคุณกศิริช่วยกันใส่ค่ะ ให้ไวด้วยค่ะ ให้ไว เวลาเป็นเงินเป็นทอง โอ้โหต่ำหน่อยก็ดีค่ะ
โอ้โห ต่ำหน่อยก็ดีค่ะ
อือหือ <laughs> ค่อนข้างแซ่บเลย
ไอ้บ้า
เดี๋ยว
เมื่อกี้เราก็ถ่ายได้เออ
มันเหมือนดินนะมึง
พอเราใส่ครบทั้งสี่ซองนะคะ ก็คนให้เข้ากันค่ะ คุณจิรพัฒน์กรุณาคนให้ดูเข้มแข็งกว่านี้หน่อยค่ะ อย่าประชดค่ะ พอคนให้ละลายนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่โมลาดค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่โมลาดลงไปเลยค่ะ คนเลยค่ะ พอเราคนจนเข้ากันนะคะ เราก็จะใส่ผักตบชวาของเราไปค่ะ ใจเย็นนะคะทุกคน เอาละ ใส่ปริมาณที่เราคิดว่าพอดีนะคะ ไม่ต้องมากแล้วก็น้อยจนเกินไปนะคะทุกคน ระหว่างที่เรารอเพื่อนๆคนนะคะ เราก็จะมาพูดถึงประโยชน์ของปุ๋ยหมักกันค่ะ ปุ๋ยหมักนะคะ ที่สลายตัวได้ดีแล้วเป็นวัสดุที่ค่อนข้างทนทานต่อการย่อยพอสมควร ดังนั้นเมื่อใส่ลงไปในดิน ปุ๋ยหมักจะสลายตัวได้ช้าไม่รวดเร็วเหมือนกับการไถกลบเศษพืชโดยตรง เพราะปุ๋ยหมักสามารถปรับปรุงดินให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชได้เป็นระยะเวลานาน ปุ๋ยหมักบางส่วนก็จะคงทนอยู่ในดินได้นานเป็นปี ซึ่งมีแร่ธาตุอาหารถูกปล่อยออกมาจากปุ๋ยหมักให้พืชได้ใช้ค่ะ พอเราคนจนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ คือการปิดฝาค่ะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนะคะ ก็คือการรอให้ปุ๋ยหมักของเรานะคะ เป็นตัวค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เย่ เย่หน่อยทุกคน เย่ <laughs>
หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์นะคะ เราก็จะได้ปุ๋ยหมักหน้าตาประมาณนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาสาธิตการนำปุ๋ยหมักไปใช้กันค่ะ
โอเค
เราจะมาสาธิตการใช้งานกันนะคะ ใช้น้ำหมักหนึ่งส่วนสามของน้ำค่ะ ให้นำมาผสมกันนะคะ แล้วเอาไปเทใส่ต้นไม้ได้เลยค่ะ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมนายชินนุชารักษา และคุณธนชชารักษาตัวแทนหมู่บ้านน้องแสงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คุณธนชชาว่าปุ๋ยหมักธรรมชาติเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรในผักสวนครัวเรือนบ้างครับ
ดีค่ะ
เอ่อมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ก็ช่วยพืชผักสวนครัว ถ้าเราเอาไปรดเอาไปราด ก็จะงามขึ้นแล้วก็ปลอดสารด้วยค่ะเวถ้ารับประทานก็จะไม่มีผลข้างเคียงต่อร่างกาย และมะนาวก็มีผลดก แล้วก็ลูกโตค่ะ
เอ่อคุณและคุณคิดว่าการนำผักตบชวามาทำปุ๋ยนะครับ จะช่วยลดปัญหาผักตบชวาในแหล่งน้ำหรือไม่ครับ
ได้ดีมากเลยค่ะ
เอ่อปกติคุณธนชานะครับ ได้นำปุ๋ยหมักไปใช้อย่างไรบ้างครับเนี่ยแบบในผักรดมะนาวหรืออะไรบ้างครับไหมครับ
ลดค่ะลดทุกอย่างเลยค่ะ เอ่อที่เราปลูกไว้
ครับต้องขอขอบคุณคุณธนชารักษานะครับ ที่มาให้ผมสัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ